อ่านี้ตึงตรงนี้ก็จะตึงด้วย
โอเค
ทีนี้มันเตี้ยก็ สามารถปรับขึ้นได้
โอเค
ครับทางเข้าไปดูทางเข้ากันครับ
อ่า อ่า อ่าพี่พาเข้าไปดูหน่อย
อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้
อือหือ
ครับ ปลายทิปอยู่ด้านล่างปลายนี้เนี่ยเราไว้สำหรับยึดสมอบกครับเรามีสมอบกให้ด้วยเนาะ ตอกสมอบกสี่มุมเลยนะครับ นี้ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเข้าไปดูครับ ข้างในเป็นกันร้อนกัน ยู วี
ช่องเก็บ
ข้างหน้าเนี่ยมีซิปเหมือนกัน ซิปตัวหน้าเนี่ยเราไว้สำหรับเราเปิดเข้ารถครับ นะครับ
อ่าอืม
นี่เลย หรือว่าจะเอาไปใส่ไว้ในนี้เลยก็ได้หรือว่าเนี่ยเปิดหน้าต่างแล้วก็หยิบหยิบของจากหน้าต่างครับ
อืมอืม
ก็จะมีตรงนี้ไว้สำหรับ เราจะรัดพวกไอ้ ถังน้ำอ่ะนะครับ shower เรา shower ใส่นี้ได้เลยเป็นฝักบัว
อืม
อ่า
อันนี้ทึบแสงใช่ไหมครับ
ทึบครับผมทึบแสงครับ
เวลาเข้ามากลางคืน
อือฮึ
ฉายฉายไฟฉายส่วนตัว
ครับ
ข้างนอกไม่เห็นเราเนาะ
นี้เราจริงๆแล้วก็สามารถที่จะผ้าคลุม
อืมฮึ
หลังคาไว้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีใครก็
ครับ
outdoor ดีกว่า
อ่า